เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ OverTopup ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมเดอะ เบสท์วันนี้ก็ไปอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile แล้ววันนี้ผมมาทำ challenge อะไรที่มันเอ่อแปลกนิดหน่อยนะครับซึ่งผมไม่เคยทำเลยใน บี อาร์ นะครับโดยผมเนี่ย จะมาเล่นลูกซองครับโดยการที่ผมได้เซตลูกซองมาแล้วหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็มากับตีผมเหมือนเดิมวันนี้ก็มาแบบชิวๆแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการเล่นลูกซองใน บี อาร์ เนี่ยมันจะเป็นยังไงและมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าแบบไปสู้กับ เอ อาร์ อะไรประมาณนี้ทุกคน ก็วันนี้เนี่ยมาพบปะพูดคุยกันชิวๆแล้วกันนะครับซึ่ง
เฮ้ยจะโดดเยอะแล้ว สี่สิบตัว
ผมแบบไม่ได้ทำคลิปแบบพูดแบบนี้มานานแล้วนะแบบพูดทั้งคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยมาพูดคุยกันสนุกๆแล้วกันนะครับโดยที่ผมเนี่ยก็จะมา พูดอธิบายอะไรต่างๆเกี่ยวกับ บี อาร์ เล็กน้อยด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็มากับพี่มาร์คนะครับแล้วก็พี่อาร์มส่วนเบอร์สองก็เป็นผู้หญิงนะครับชื่อว่าพี่จีนั่นเองทุกคนก็เป็นรุ่นพี่ผมหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือ พาโดดมาอย่างห้าวครับเราจะเจอลูกซองไหมเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
เอาเลยครับมาแล้วหนึ่งแต่จริงๆแล้วผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นลูกซองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่เจอปืนไงต้องหาปืนมาเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมี challenge แบบ อาร์ พี จี ทั้งเกมไหมเนี่ยโอ้โหน่าจะยากอยู่นะ อาร์ พี จี ทั้งเกมเนี่ย โอเคไปครับอ้าวมีน็อกมีน็อก อาร์ พี จี โอ้โหเฉียดหูขวาไปนิดเดียว แม่ เกินไป โอเคไปครับเฮ้ย ตามไม่ได้ครับต้องเก็บ chopper ก่อนเนี่ย เหมือนว่าเพื่อนของเราจะโดดไปหมดเลยเอ้ยผมเจอแล้วอยู่ข้างบน
โอ้โหทั้งบนทั้งล่างเลยระวังเด้อ บนหัวเด้อ
โอเคครับโอเคครับ โอ้โหทำไมมันเบาจังวะ เดี๋ยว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 
ทำไม
โอ้เก็บปืนผิดครับทุกคน
ทำไมต้องเป็นพี่คนแรก
<laughs> โอ้โหเป็นไงฮะโอ้โห skin Chopper กระบอกนี้ไม่ค่อยจะได้ใช้ใน บี อาร์ เลยแต่ใน เอ็ม พี เมื่อก่อนนี่โคตรดีเลยแต่ตอนนี้มันเล่นไม่ได้แล้วนะครับเอ้ย
ต้องเป็นผมคนแรก
ไม่ใช่ดิก็เล่นได้ดิ <laughs> หมายถึง บี อาร์ เล่นไม่ค่อยได้ครับเบาเกิน โอ้ไม่ไหวเลย โอเคตอนนี้คือคิวได้คิวเดียวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้อยู่แหละ แต่ไม่รู้ไงว่าอยู่แถวไหน
โกดังก็มี
โอเค ผมอยากรู้ว่าอ่าเพื่อนๆเนี่ยเล่น บี อาร์ กันเป็นซะส่วนใหญ่เนี่ยมีใครบ้างครับผมอยากทราบเหมือนกันใครที่แบบเล่น บี อาร์ แบบอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยเอ้ย
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
โอเคโอเคครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมแบบจะได้รู้ว่าเออก็ยังมีคนเล่น บี อาร์ เยอะเหมือนกันนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น เอ็ม พี เพราะว่ามันจับคู่นานเกินนะครับ เดี๋ยวรอมันอัปเดตใหม่แล้วก็ re-rank นะครับ ไปไหนวะเนี่ย ผมหาไม่เจอว่ะพี่ เอาเอาเอา เอา
ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จีแป๊บนึง
นี่หว่า
ขวา รู้จักชอปเปอร์น้อยไป รู้จักน้อยไป โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bot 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 มาวะ เอา bot ก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมชูพี่จีก่อนนะ ผมชูพี่จีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้เกิดทัน โอเค มาครับ คือการเล่น บี อาร์ แบบคนเดียวเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ตายนี่คือแต้มลดเหมือนเล่นสี่คนเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้อ่า จี เอ็ม ไม่ได้อนุโลมให้นะครับ เล่นคนเดียวน่าสงสารอะไรเงี้ย ไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงบอทอีกแล้ว ได้ยินเสียงบอทอีกแล้ว โอ้โห เค สี่เจ็ด ยังไงก็เป็นพ่อทุกสถาบันนะครับ คือตอนนี้ผมได้เซ็นลูกซองไว้ในกล่อง AirDrop เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอไปเอาในกล่อง AirDrop แล้วกันนะครับทุกคน ก็ผมเซตแบบจำพวก เน้นเรื่องระยะ damage นะครับ เป็นสัดส่วนใหญ่เลย คือผมบอกไว้ก่อนนะครับ เวลาที่ผมเล่น บี อาร์ เนี่ย เกือบทุกกระบอกนะครับทุกคน คือผมจะแต่งเป็นเน้นระยะ damage หมดเลยครับทุกคน คือส่วนมากเลยอะเน้นระยะหมดเลย คือ
พี่ยำไป
เหตุผลที่ผมแบบเซตเป็นระยะ damage เพราะว่าเนื่องจาก เอ็ม พี เนี่ยเห็นไหมครับ คือเราอะยิงกันไม่ค่อยไกลหรอก อย่างน้อยเนี่ยถ้ามาพูดเรื่องแบบ ถ้าเป็นผมพูด เอ็ม พี ใช่ไหมแบบ ระยะไกล เอ็ม พี อะไรเงี้ย ผมคิดว่าระยะไกล เอ็ม พี เท่ากับระยะกลางของ บี อาร์ ครับ เออ ทุกคนอาจจะงงหน่อย แต่ผมขอ เอ็น เอ ยัดตัวหน่อยแล้วกัน เออ เรียบร้อย หวานหมูจ้า มีคนหนึ่งนะครับ แต่ เหมือนว่ามันจะไปวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย เอ้ย นั่นนั่น ป๊อปป๊อป โอเค ตัวนี้ยังไงดี ขอได้ลูกซองแล้วไปดิครับ รออะไร มาดิ ปั๊ม ผมขอเล่นสายซูมเลยครับ สายซูม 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 โอ้ย สายซูม โอ้ ถึกไปหรือเปล่า ถึกไปหรือเปล่า ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวเกิน โอ้ทำไมมันเบาจังเลยอ่ะ โอ้แต่ผมเซตเป็น เค อาร์ เอ็ม นี่แหละนะครับ ผมไม่ได้ใช้อีกกระบอกหนึ่งนะ เดี๋ยวรอไปเซตให้ AirDrop น่าจะแรงกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้แบบคลาสปกติเลยไม่มีของแต่งนะครับ ไม่มี damage คือไก่กาปลากระป๋องแม่ไม่ว่าปืนไหนก็ตามนะครับ ถ้าไม่มีเรื่องแบบระยะ damage นะครับ ยิงระยะไกลไม่ได้เลย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะพูดไม่จบก็คือเรื่องของระยะ damage เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับทุกคน เออ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย โอเค ถ้าแบบทุกคนจะแต่งปืนไหนก็ตามใน บี อาร์ นะครับ เน้นเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แล้วก็แรงดีดแนวนอน แล้วก็ระยะ damage นะครับ สามอย่างนี้แหละ แล้วแต่ทุกคนถนัดเลยนะครับ ถ้าใครคุมปืนเก่งเนี่ยก็ ยิง bot ไปก่อนนะครับ คุมปืนเก่งก็ยิง bot ครับ อุ้ย เหลือ สิบสอง นัดว่ะ จะได้ลัด bot หรือเปล่า มันจุกเก่ง เอาอีกกระสุนหมด ได้อยู่ โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้โห ดีนะ พี่มาร์คแบบกระสุนหมดพร้อมกันเลย <laughs> bot แม่งจุกเก่งจัด โอเคไปครับพี่ พี่ขับหน่อยผมส้มเกาะแป๊บนึง อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่มีใครขับ โอเครับพี่จีด้วยพี่พี่จีอยู่ข้างล่าง โอเคครับเดี๋ยวไป airdrop ต่อเลยนะพี่เดี๋ยวผมจะไปเก็บลูกซองหน่อยนึง เดี๋ยวนะ พี่จีอัปเกรดอยู่ โอเคตอนนี้วงยังไม่แรงมากนะครับ คือ ผมมีคำถามเยอะมากวันนี้เป็นวันที่พูดคุยเลยนะไม่ค่อยได้ตัดอะไรออกมากนะครับไม่ใช่ว่าผมขี้เกียจนะก็อยากคุยอะทำคลิปแบบไม่ต้องคิดอะไรมากไง ก็ผมอยากถามว่าใครอยากให้ผมทำเรื่องคอนเทนต์ใน บี อาร์ แบบไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะทุกคนผมจะได้แบบลงให้ทุกคนดูนะเพราะผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าควรจะทำอะไรบ้างจะสอนอะไรบ้างนะครับแต่ก็มีหลายอย่างอยู่ที่ผมคิดจะทำแต่มันยังไม่พร้อมนะครับเช่นการแบบสอนขับสโนว์บอร์ดอะไรเงี้ยยังมีอยู่นะผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าผมจะสอนเอ่อการขับสโนว์บอร์ดยังไงอะคิดแบบคิดคิดแล้วคิดอีกก็ยากเหมือนกันนะ ขับสโนว์บอร์ดยังไงให้เก่งอ้าว จบ โอ้โหไปแล้วอ้าวยังไงเนี่ยเพื่อนสองคนนี้ อะไรเนี่ยโอ้เป็นโอ้โหพี่มาร์คกับพี่อาร์เป็นเพื่อนกันนะครับแต่ นัดกันขึ้นเครื่องไม่ไหวเลย ไม่นัดหมายกันเลยโอ้อะไรเนี่ย <laughs> คือพี่อาร์มกับพี่มาร์คเนี่ยทำงานอยู่ที่ทำงานเดียวกันนะครับแต่ตกลงกันไม่ถูกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีคนยิงฮอเหรอ ไปก่อนไปก่อนพี่ไปก่อน โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขอไปแลกลูกซองก่อนนะจ๊ะ แลกลูกซองก่อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย Let's go จุ๊บ ลูกซอง เค ไอ มาแล้วครับผม โอเค แต่น่าเสียดายนะครับกระสุนน้อยมาก ไป พร้อมเลยครับ เอาเฮ้ยโอ้เกิน โอ้เอาไงดีวะเนี่ย airborne ดีกว่าพี่ไม่ต้องขึ้นแล้วไม่ต้องขึ้น โอเคไป let's go เราจะมาลองดูนะครับว่าลูกซองเนี่ยเวลาแต่งมาแล้วมันจะเล่นได้หรือเปล่าแต่เมื่อกี้มันอยู่ bus station นะอยู่ตรงไหนวะ bus เอ้ยทุกคนผมหลงทิศว่ะ bus อยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้ซากุระ bus อยู่เอ้าข้างหลังเลยดีกว่า <laughs> โอ้ไม่มีสโนว์บอร์ดด้วยจบแล้วทุกคนไม่เป็นไรครับวิ่งไปก่อนก็ได้ Let's go คือมีใครหลายคนเนี่ยผมเห็นนะ ยังคอมเมนต์แบบคลิปเก่าๆอยู่เลยไม่ดูคลิปล่าสุดอะไรเงี้ยคือผมก็สอนแต่ง เอ เค สอนแต่งอะไรไปแล้วนะ <laughs> ยังคอมเมนต์มาถามอีกโอ้อันนี้ผมเหนื่อยใจจริงๆก็ใครที่ไม่ได้ดูคลิปอะไรครบนะครับหรือว่าเฮ้ยคนข้างหน้าพี่ ใครที่ดูคลิปไม่หมดก็ฝากเข้าไปดูในหน้าช่องของผมด้วยนะครับคลิปผมมีเยอะแยะมากมายเลย โอเคลุยก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่มีสโนว์บอร์ดว่ะ Let's go เฮ้ยได้ยินแล้วลูกซองมาแล้ว ไม่ทันใครเลย ไม่ทันใครเลยโอ้ถือลูกซองโอ้โอ้ ทันเปล่า โอ้ไม่ทันใครเลยว่ะถือลูกซองโอ้ยข้างหน้าเต็มเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันแปลกๆละขอ เอ เค สอยมันหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยฮะโอ้โหตัวนี้มีสโนว์บอร์ดว่ะผมต้องไปเก็บแล้วไปครับสโนว์บอร์ดโคตรสำคัญเนี่ยไม่มี บี อาร์ เอ้ยสโนว์บอร์ดไม่ได้ถือ บี อาร์ นี่แบบอะไรวะ เล่น บี อาร์ ไม่ได้ถือสโนว์บอร์ดนี่คือง่อยครับ โอเคน่าจะอยู่ตรงอัปเกรดนั่นไงเจอแล้วตัวหนึ่งครับเอาไงดีวะเนี่ย มันไม่เห็นผมเว้ย บอทนี่นาบอทนี่เองหูเอาแล้วของแต่งมาแบบนี้แล้ว เอาเฮ้ยบักว่ะ มาแล้วครับอยู่ข้างบนนะฮะ Let's go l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 et's go อุ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ใช่ตัวเดียวมันคนละตีหรือเปล่าน็อกไปน็อกไปยังไงยังไงครับยังไงฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เยอะเกินไปแล้วเอ้ยกดผิด โอ้ยผมรอดมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ โอ้ เออ เออ เออโอ้ยเอาเรื่องได้อยู่ครับทุกคน โอ้วันนี้ผมเล่นอะไรวะเนี่ยผมยังงงตัวเองอยู่เลย โอเคเรียบร้อยฮะ ปึ๊บ กระสุนลูกซองไม่มีเหรอเนี่ย ขอหน่อยใช้เยอะโอเคโอ้โหขอทีนี่มาเต็มเลยวะเฮ้ยทุกคนเต็มเลยอะ แต่ผมยังไม่อยากยิงเพราะว่าผมจะ เอาไอ้ตัวนี้ เอาโหทุกคน โอ้โห ผมไม่ได้คิวเลยมันหนีผมมา โอเค ดีเลยครับ สักที่หนึ่ง เอา เสียวข้างหลังเฉย ไม่เอาไม่เอาผมจะใช้ปืนกลไม่ได้ผมจะใช้ปืนกลไม่ได้ใช้ปืนกลไม่ได้โอเค ลูกซองนี่คือแบบถ้าสมมุติว่าเราเล่น airborne หรือว่า ไปชาร์จบ้านเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ โอ พี นะแต่ถ้ามาเล่นแบบระยะแบบไกลๆแล้วก็เนินเขาอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเล่นยากครับ จริงๆมันก็เล่นยากแหละมันไม่เหมาะสำหรับเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เราต้องไปเล่นแบบชาร์จบ้านหรือว่าโดดฮอมาชาร์จตัวอะไรอย่างงี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่คือ ระยะกลางสู้กับปืนกลนี่มีง่อยอ่ะจริงๆ โอเคตอนนี้มีสโนว์บอร์ดเลยครับไหลไปเรื่อยๆตอนนี้ผมก็ได้สิบเอ็ด kill แล้วก็ สิบแปดคนนะครับที่เหลือ ไม่ถึงสิบแปดหรือสิบสี่ครับ ไป let's go หากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีชาวโลก โหไม่มีเลยครับเดี๋ยวลองมาดักตรงนิวเคลียร์ดูแล้วไก่อะไรมันมาขันตอนนี้ไหมเนี่ย อืม ยังมีคนเหลือนะครับ น่าจะไม่ใช่บอทอะ โหแต่ตีเราเงียบมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ตีโคตรเงียบอะ ไปครับ let's go ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงยิงกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งฮะ สโนว์บอร์ดก็ต้องไหลกับ snow let's go กระโดดแบบเมกาโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โหตอนนี้ไม่ค่อยเจอคนเลยทุกคนผมมีเวลาอัดแค่คลิปเดียวได้ดีต้องขออภัยในคลิปในวันนี้ก็เป็นการพูดคุยชิวๆนะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะ <laughs> เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยคนว่ะ ไม่ได้แล้วทุกคนไม่ได้แล้วเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โห ไม่ถึง เฮ้ยเหมือนจอดปะ มันไม่ได้จอดครับไปแล้วเดี๋ยวผม โอ้โห เหมือนจะเยอะนะ โอ้เยอะจริงๆด้วยครับ ผมเล่นนินจามันไม่ได้ยินเสียงผมเว้ยมันไม่ได้ยินเสียงผม แบบ แบบ แบบอ้าวน็อกอ้าวน็อกโดนจากไหนไม่ได้ยินเสียงลูกซองโอ้โหตัวนี้ผมขอ เอ เค หน่อยแล้วกัน อุ้ยเอาแล้วงานหยาบของผมเอ้ยเฮ้ย อะไรครับ เออเรียบร้อย ไม่ต้องรู้นะรู้นะ
ตัวหนึ่งวะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังก็มีว่ะทุกคนเฮ้ยนี่ไงโอ้โหบอทว่ะ โอเคได้อยู่
หลายตัวใช่ป่ะ
หลายตัวใช่ป่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัวในบ้านนี่หมดหรือยังเนี่ย เฮ้ยแต่มันยังเหลือคนอยู่เลยวะ โอเคได้อะดรีนาลีนมาก็ปั๊มหน่อยแล้วกัน
มาสั่ง
โหตรงนู้นเลยเหรอพี่จีรอแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยผมอยากรู้ว่า
เจียมีตรงเจียตรงของ
โอเคโอเค ใส่ได้ปะวะ เฮ้ยมันใส่ perk อันนี้ไม่ได้เว้ยทุกคนเออถ้าใส่นี่แบบโกงเลยนะเพราะว่ามันเพิ่มความแม่นยำเออ แม่นยำหรือว่าระยะอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าใส่กับ sniper นี่คือโคตร โอ พี นะแต่ผมไม่เล่น snipe อะครับนี่ไง perk เพิ่มระยะการยิงครับระยะ damage นั่นแหละ โอเค let's go ไปช่วยพี่จีกัน เฮ้ย airdrop อุ้ยอะไรวะน่ะอ๋อซอมบี้ ขอแลกเกาะก่อนละกัน โอเค let's go เฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น ผมมาแล้วเอาเฮ้ยน็อกด้วยอุ้ยตายเลยมาดีครับ เรียบร้อยโอ้โหเป็นไง
พี่
สายซองไม่ตกใจอะครับโป๊ะเดียวโป๊ะเดียวโอ้เป็นไงล่ะ
หรือว่ามันคนละตี้กันมันถึงฆ่าไปแล้ว
ใช่ใช่น่าจะคุณภาพกัน ใจเย็นๆนะจ๊ะ เอ่อตอนนี้เหลือคนเดียวหรือว่าอะไร ยังไม่แน่ใจนะครับทุกคนคือ มันจะบอทหรือเปล่าเนี่ย บอทแน่เลยอะตัวท้ายอะ บอทแน่นอนอะพี่บอทแน่นอน เรียบร้อยบอทครับ <laughs> โอ้โห โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าในการตัดจบแบบละครไทย